สวัสดีครับ น้องฝนบ่าวบึงกาฬพาเลาะครับผม
สวัสดีครับ น้องบอยบ่าวบึงกาฬพาเลาะครับผม
ไปทางใดมื้อนี้น้องบอย
โอ้ย ฝนตกพี่น้อง มาหาตึกกระดุ้งเล่นครับผม
ครับผม ฝนตกกระดุ้งแดดออกพี่น้อง ฝนตกยานี่ ว่าง 20-30 นาทีแหละพี่น้อง
ผม
แต่ว่าน้ำก็แห้งเติบอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอา ให้น้องบอยเพิ่นทำการยกก่อนพี่น้อง เอ้า กระดุ้งสิบ่หักซะบ่ล่ะ
นี่คือลายมันเลย
โอ้ บ่หมานพี่น้อง บ่หมาน มีปลากระป๋องตัวหนึ่งครับผม เอา ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ ของเก่านี่ละ เอาจิจิปลาหญ้าพี่ ปลามันส้นน้ำปลาหญ้าพี่ มือใหม่หัดขับอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้ตึกโดน <laughs> น้องบอยพี่น้อง ซาเล้งเก่ากับเซียนกระดุ้งผู้หนึ่งครับผม นี่ก็ยกวางบาท 2 บาท ได้ปลาสักทงตัวเดียวครับผม เนาะ สิหมานบ่พี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกัน ปลาเสื่อม ปลาส่ง ปลาเสื่อมขึ้นมา ลุ้นเรื่อยๆครับผม บาทถืกบ่ถืกเลยพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะ โอ้
เป็นนาฬิกา
น้ำจวดๆ จวดๆ พี่น้อง
น้ำ
ลุ้นกันครับผม ลุ้นกันครับผม มีกะปิอยู่นี่
มีดอก
เอ้ย อ่ะ มันเป็นบาท เอา การยกมึงดู จังได โอ้ย บ่คือแท้เนาะ โดนๆ บาดเทื่อบ่หือ ย่ายดูหลาย ย่ายดูหลาย มันสิตื่นหวา เอาซะก่อน
เอามันอีกก่อนบ่
คือยังไปทางหน้าทางใหม่ อยู่ไป โอ้ ยังบ่หมาน ใจเย็นๆ ว่ะ เดี๋ยวโดนมาเทื่อบ่พี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับผม แค่ อ๋อ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย นี่หยังหั่น อีกะปิงบ่ฮะ บ่แม่นเนาะ คือปิงขาวแท้ โอ้ ขี้เหงื่อ บ่หมานอยู่พี่น้อง บ่หมานเนาะ ลองอีกจักบาทว่าซั่น พรานบอยว่า มันบ่หมานจักเทื่อ สิย้ายหม่องย้ายบ่อนแล้วเพิ่นว่า หมานแต่บาทแรกบ่
เอ้ย
หมานแต่บาทแรกบ่ เฮ้อ
เที่ยงนะ
มันเสี่ยงแล้ว น้ำมันเซาะ นี่ยับไปของคุณเบิ่งนะ ลองเบิ่งอีกจักบาทพี่น้อง คันบาทนี้บ่หมานนะ ย้ายหม่องว่าซั่น ปลามันบ่อนอยู่ในพู้น จบอยู่พุ้นละ ว่ามันสิได้บินมาคือนกเจ้าอย่างตัว งานปลากระป๋องสองตัว
ใหญ่แท้
มันถ้าไปหมานบ้านสร้างผมว่า <laughs> ไป ลองดู ย้าย เขาว่าย้ายแล้วมันสิหมาน พรานบอยมันย้ายเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอา ผมถ่าอยู่นี่แหละผม ผมลองเบิ่ง เอาหม่องใด เลือกเอา หม่องใดคัก หม่องใดเจ้าคักเจ้าเลือกเอาเลย เลือกได้เนาะ น้ำเซาะครับผม พุ้นน่ะ จนเดี๋ยวนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ กระดุ้งจนจำน้ำลิบครับผม กระดุ้งจักศอกดอก กระดุ้งตัวนี้ 7 ศอกบ่ บ่ไกลแล้วเนาะ ข้างใต้มันเป็นเวิงเนาะ ข้างใต้ เอาไว้ป่าหญ้าบ่ได้แล้ว ระวังเกาะท่อเด้อ กระดุ้ง กระดุ้งขาดอีกละ เอ้า หนักตืดๆ จังใด ห่าน ปลาขาวปอง ปลาขาวบ่ นาน โอ้ แม่นความพรานบอยบอกอยู่เจ้านี่ เอาวางไว้สักวัน วางไว้ เอา คุไปไว้พุ้นเลย ย่างไปย่างมาปลาสิตื่นเพิ่นว่า ได้มาอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง ปลาขาวครับผม ขาวมนเนาะ ขาวตะมนครับผม ตัวบ่ใหญ่หรอกครับผม พอดีพอได้หมกพอได้อ่อมไปละ หน่วยคือปีนจังซั่นน่ะนะ เออ ขาคือปีน แม่นมันขาโทบ่ ปลามันแล่นอยู่นี่ เอาดี เอาดีๆ บาดละตัวยังไคอยู่เด้เนาะ เดินกันเดินอยู่เรื่อยครับผม เอา วิ่งได อ่าน มีหยัง ปลามีแต่ปลาครับขวงนี่แหล้ว ปลาเลี้ยงเขาเจ้าบ่ออกสระบ่ปีนี้ ยังบ่หมานอยู่พี่น้องบาดนี้ อ้าว ตัวเดียวบ่โดดออกจ้อย โอ้โหย งึดหลาย โอ้ หรือว่าคันสิหมานบินมาคือนกเจ้าบ่แม่นตัวนี้ โดดออกจ้อย
ไม่เอาไม่
นั่นแหล้ว ล่อใจมันหลาย โอ้ยแย่หลาย รอโดดออกจ้อย ตามเรื่อยพี่น้อง มีปลาอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นว่า
ที่ท่อไว้
อ๋อ พี่น้อง ให้พรานบอยเพิ่นสืบๆ ไปอีกพี่น้องเรื่อยๆ ครับผม บาดนี้พี่น้อง ไปแล้วไปเรื่อยบ่มาอีกตัวนี้เนาะ นี่ปลาคาบฟอง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ครับผม จ่อยลงอีกดู ยังได้พี่น้อง อยู่น้ำลึกหัว
น้ำลึก
โยมมานี่พี่น้องเอ้ย เสียพอแล้วแรงแล้วง่ายอยู่บ่พรานบอย หากินกุ้มอยู่บ่เนาะ บรรยากาศน้ำครับผมนี่ น้ำถือว่าหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นหลายเติบอยู่ครับผม มันก็เที่ยวบาดถึกบาดละโตสองโต จักโมงเนาะ นะ
บ่าย 2 เลย
บ่าย 2 14 นาที
บ่าย 3 ไปเบิ่งบ้านใต้
โอ้ย บ่มีคือกันหั่นแหละ คันอยู่นี่บ่มีฮะ
น้ำมันน้ำคือกัน
หม่องนั่นแฮ่งตึกยาก โอ้ ปลาบ่อนอยู่พู้น เอาแม่ ถ่ายถ่าอยู่เด้อนี่ พู้นน่ะ เอา ถืกบ่ถืก อันนี้ปลาหยังอะ ปลาพวง กุ้งว่าซั่น กุ้งบ่ถืกเนาะ ปลาครับพวง
เอาไว้โดนปลาน้ำแห้งแล่น
จักแล้ว ลองเบิ่งบาดสั้นบาดยาวแหละ ติดตามเรื่อยๆ ครับผม ลุ้นกันพี่น้อง ปลาขาวพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับผม ขาวมนครับผม แต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วเพิ่นว่า แต้มสอง แต้มสาม ค่ำมับพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย จังสิได้พอหมก <laughs> เอาครับผม หาอยู่หากินจังซี่ล่ะครับผม บ้านเฮาพี่น้อง มื้อได้มื้อบ่ได้คือว่าล่ะครับผม มื้อมันขึ้นก็มันสิหลายอยู่นะมั้ง พี่น้องเอ้ย ผู้บางคนมาหาเพราะว่าได้หลายอยู่ เพราะว่าหาหม่องเดียวกันก็ได้ ผู้คนมาว่า โอ้ บ่หมาน เพราะว่าเนาะพี่น้อง หมานไผหมานมันคือว่าล่ะครับผม
ขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับ
นี่ พรานบอย ให้มันโชว์สเต็ปพี่น้องมื้อนี้ เอา บาดสั้นบาดยาวจวดอย่างเดียว สิหมานบ่หมานดูกันมื้อนี้ละ
กุ้งคือตัวใหญ่
นี่เอาซื้อกับกุ้งอะไรกัน มันได้ก้อยอยู่บ่
ปลาละโต
ปลาละโตพี่น้อง กุ้งก็ได้
เบิดแล้ววะ
เอา เรื่อยๆ ครับผม ตามครับผม ฝนตกฟ้าใสแท้พี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ได้ครับผม แต่ว่าทางนี้ยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ย สิตกบ่ตกอีกบ่ครับผม โอ้ มีคนมาตึกอีหลีตัวหา มีงาสักอยู่หา มืด วางฝนตกหาเนาะ แต่ว่าน้ำมันก็ลงหลายเติบ เบิ่งผู้ตอนมันขึ้นหา น้ำกำแพงหา น้ำลงกับปลาก็ลงนำแหละ เฮามาช้าโพดละมั้ง แล้วก็เอาน้ำมันสิขึ้นสูง จวด เอาบักตัวมันโดดนะกลับคืนมา โดดออกหั่น นี่กุ้ง กุ้งก็บ่ถืกบาดนี่ ได้พอหมกย้อนอยู่พี่น้องครับผม ติดตามบาดใหม่ครับผม มันอายกล้องบ่เนาะ บาดหนึ่งพี่น้องนี่ก็ได้
ขาวมีตัวงามเหรอ
บ่งามจังได๋เนาะ ขาขาวเนาะ บ่ลายบ่ ขาวอย่างเดียวบ่ เลขตัวแล้วนับได้อยู่บ่
10 ตัว
10 ตัว นับหมดปลาได้พี่น้องเอ้ย
มา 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 ลูกเอ้ย
เออ เอา เอา มันมันเพิ่นว่า ไล่มันหนี ไล่มันเข้าแล้วเนาะ ไล่ไปไล่เข้ากระดุ้งเจ้าของนี่
ล้างกระดุ้งครับผม
ล้างกระดุ้งมันวะ แช่ไปโดนหลาย ล้างก่อนมื้อนี้พี่น้อง เจิม เจิม เออ เออ แก๊กแก๊กแล้วบ่ แก๊กแล้วบ่ อ้าว อิหยังล่ะ มีหยังเกิดขึ้นเลย มีหยังเกิดขึ้น ยังมีหยังเกิดขึ้นครับผมบาดนี่ ปลาหลุดนะเนาะ บ่ขึ้นมาเลยวะ น้ำส่ำนี้ก็มีเนาะ ฝนตกแดดออกจั่งซี้ตั๊ว สร้างได้เก่าก็ได้ แดดเริ่มอยากออกแล้วพี่น้อง ตึกปลาซิวนะไฮ่นาเนาะ ลุ้นกันเรื่อยๆนะครับผมเด้อ สิหมานบ่หมานครับผม เอาได้ จวด อืด ปัง ปลาคาบของอีกแล้ว
ตัวของมากับกุ้ง
คาบของกับกุ้งเพิ่นว่า ไป หอดหลอดไปแล้ว ตัวน้อยหลาย ยังบ่มีช็อตเด็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ตามเรื่อยครับผม จวาด พี่น้องเอ้ย นี่ คาบของอีกแล้ว ปลาคาบของกับกุ้งพี่น้อง บาดละตูครับผม คาบของตัวบ่ใหญ่ครับผม เอาไปเรื่อยๆ ครับผม ตื่มกันแล้วพี่น้องเอ้ย บาดละตัวสองตัวครับผม